ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ทำคลิปแปดอันดับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง FRIEREN และก็หนึ่งร้อยยี่สิบเวทมนต์ในเรื่อง FRIEREN ไปแล้วนะครับซึ่งผลตอบรับก็ถือว่าดีมากๆวันนี้เนี่ยผมก็เลยนึกขึ้นมาครับจะแยกประเภทผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง FRIEREN เป็นนักรบและก็เวทมนต์กันบ้างซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสิบจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง FRIEREN ครับเอาจริงนี่ก็มีคนขอเหมือนกันว่าอยากให้ทำเรื่องนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง FRIEREN แต่พอดีว่าเรื่องนักรบเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยครับก็เลยแบบหาข้อมูลนานไม่เหมือนกับเรื่องจอมเวทและก็นักเวทครับซึ่งมันหาง่ายมากๆเพราะมันเป็นธีมหลักของเรื่องเลยก็ว่าได้ดังนั้นก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง FRIEREN กันก่อนคำเตือนครับคลิปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อหา FRIEREN คำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับและข้อมูลการจัดอันดับนี้เนี่ยก็มีทั้งจัดตามใจตัวเองและก็ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับถ้าหากว่าผู้ชมไม่ชอบก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย เซนเซเธอเนี่ยเป็นจอมเวทผู้ที่มีสมาธิและก็จินตนาการสูงครับเธอเป็นจอมเวทชั้นหนึ่งและก็เป็นลูกศิษย์ของเซเดียด้วยว่ากันว่าเธอเนี่ยเป็นจอมเวทชั้นหนึ่งที่สอบได้จอมเวทชั้นหนึ่งตั้งแต่อายุยังน้อยครับลองคิดดูนะว่าเธอเนี่ยคุมสอบมาแล้วสี่ครั้งแต่ไม่เคยมีใครผ่านมาเลยซึ่งการสอบจอมเวทชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็มีสามปีครั้งแต่เธอเนี่ยคุมมาแล้วสี่ครั้งเอาไปคูณกันก็ประมาณสิบสองปีเลยก็ว่าได้แต่ว่าหน้าตาของเธอเนี่ยดูเหมือนกับเด็กสาวครับอายุประมาณแบบวัยรุ่นต้นๆเงี้ยแต่เอาจริงแล้วเนี่ยเธออาจจะอายุเยอะกว่านั้นก็ได้ครับเราก็ไม่ทราบได้ว่าเธอเนี่ยอายุเท่าไหร่เราถัดจากเรื่องอายุของเธอดีกว่าครับเรามาพูดถึงเรื่องเวทมนต์ของเธอเวทมนต์ของเธอหลักๆเนี่ยคือควบคุมเส้นผมได้อย่างอิสระครับเส้นผมทุกเส้นของเธอเนี่ยเป็นอิสระต่อกันควบคุมทีละเส้นเลยก็ว่าได้คิดดูนะครับว่าบนหัวของคนเนี่ยมีเส้นผมประมาณหนึ่งแสนเส้นเธอต้องควบคุมผมเหล่านั้นจำนวนหนึ่งแสนเส้นด้วยตัวของเธอคนเดียวครับและก็ยังควบคุมเป็นอิสระต่อกันแถมเธอนี่ก็ยังไล่เวทก่อเคลือบผมเหล่านั้นไว้ด้วยเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งและใช้ในการต่อสู้และก็ป้องกันนั่นแปลว่าตัวของเธอนั้นมีสมาธิและก็จินตนาการที่สูงมากๆเราลองคิดตามนะครับขนาดตัวของเราเนี่ยมีมือสองข้างและควบคุมให้มือสองข้างในทำงานต่างกันก็ว่ายากแล้วแต่เธอคนนี้เนี่ยควบคุมเส้นผมตัวเองประมาณหนึ่งแสนเส้นให้ทำงานต่างกันและก็คล้ายกันก็ว่ากันไปและเธอนี่ก็ยังทำได้อีกต่างหากซึ่งตอนแรกผมก็กล่าวว่าจะเอาเกนะไปอยู่อันดับนี้แต่ดูแล้วเนี่ยจากความสามารถของเธอแล้วผมก็เลยยกให้เธอเป็นอันดับสิบครับ ยูเบลจอมเวทที่มีดวงตาของฆาตกรตัวของยูเบลเนี่ยเธอสามารถลงมือฆ่าศัตรูหรือว่าคู่ต่อสู้แบบไม่ลังเลเลยครับตัวของเธอนั้นสามารถฆ่าจอมเวทชั้นหนึ่งได้เพียงแค่เดินผ่านเท่านั้นและการที่เธอทำได้มันก็เป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นมีจินตนาการที่สูงเวทของเธอเวทเชือดเฉือนนั้นมันสามารถตัดขาดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะเวทที่เคลือบเวทป้องกันได้อย่างแน่นหนาเธอก็ยังสามารถตัดได้ผมของเซนเซเธอก็ตัดขาดได้เช่นกันเพราะตัวเธอนั้นมีจินตนาการว่าจะตัดขาดทุกอย่างได้อย่างไรแต่ตัดใจจากไอ้หนุ่มแฟนไม่ได้สักทีเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องละแถมตัวของเธอนั้นก็ยังเรียนรู้เวทมนต์ได้ไวมากๆตัวอย่างเช่นโซกานี่ที่หลังจากที่เธอต่อสู้กับเบเบลแต่ก็แสดงให้เราเห็นว่าตัวเธอนั้นก็สามารถใช้ได้ในเวลาต่อมาทำให้เธอนั้นมีคุณสมบัติในการเป็นจอมเวทที่สุดยอดมากๆทั้งจินตนาการทั้งไหวพริบและก็การวิเคราะห์ต่างๆทำให้เธอได้อยู่อันดับที่เก้าครับ เมโทเดหรือว่าเมโทสบางคนเรียกว่าเมโทนะครับแต่ผมจะเรียกว่าเมโทเดตามอนิเมะแล้วกันเธอเป็นจอมเวทที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ในหลายศาสตร์เป็นนักวางกลยุทธ์ที่อย่างยอดเยี่ยมแถมยังสามารถใช้เวทมนต์ของเทพธิดารักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วยซึ่งแม้ว่าความสามารถของเธอนั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักในอนิเมะแต่หลักๆก็คือการตรวจจับเวทมนต์ครับที่ถือว่าสุดยอดมากๆแต่ความเฉลียวฉลาดและก็ความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ต่างๆของเธอนั้นมันก็ทำให้เธอได้เปรียบในการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้และในการต่อสู้แต่ละครั้งเธอก็แทบจะไม่เผยจุดอ่อนของตัวเองให้กับคู่ต่อสู้เห็นเลยครับและจากความสามารถในการตรวจจับเวทมนต์ของเธอมันก็ทำให้เธอนั้นไม่ธรรมดาขนาดที่ว่าสามารถเอาชนะร่างโคลนของเฟโดนที่สามารถซ่อนเวทมนต์ได้อย่างแนบเนียนแบบที่เธอนั้นไม่มีรอยขีดข่วนเลยก็ว่าได้ซึ่งการที่เธอเก่งขนาดนี้มันก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นเกิดในทางตอนเหนือต้องเผชิญหน้ากับปีศาจบ่อยๆทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นและการที่เธอมาอยู่อันดับที่แปดมันก็ทำให้ผมเนี่ยลำบากจริงๆครับเพราะว่าอันดับต่อไปก็คือเฟโดนแต่ถ้านับจากอายุแล้วหากเฟโดนอายุเท่ากับเมโทเดเฟโดนก็จะเก่งกว่าเธอได้ครับ เฟโดนอัจฉริยะในยุคปัจจุบันแม้ว่าตัวของเธอนั้นจะใช้เวทส่วนใหญ่เป็นเวทโจมตีปกติอย่างโซทัสความสามารถอีกอย่างของเธอที่ใครหลายๆคนก็ต่างพากันยกย่องนั่นก็คือการซ่อนพลังเวทตัวของเฟรุนนั้นทุกคนอาจจะมองว่าเธอนั้นเป็นคนอ่อนแอดูไม่มีพิษมีภัยเพราะไม่ได้ใช้เวทโจมตีที่มันหลากหลายแต่แท้จริงแล้วเธอได้แข็งแกร่งมากขณะที่ฟรีเรนยังยอมรับว่าเธอเนี่ยอาจจะแพ้เฟรุนก็เป็นได้เพราะว่าเฟรุนนั้นถือว่าเป็นอัจฉริยะและสามารถไล่เวทได้อย่างรวดเร็วกว่าใครๆส่วนทางด้านกลยุทธ์ในการต่อสู้เฟรุนนั้นใช้กลยุทธ์ที่มันเรียบง่ายมากๆเลยครับและด้วยความที่แผนการที่ไม่ซับซ้อนของเฟรุนมันก็ทำให้เธอสามารถพิชิตคู่ต่อสู้ในนักต่อนักเพราะทุกคนที่สู้กับเธอนั้นดันหลุดโฟกัสลืมไปเลยว่าตัวของเฟรุนนั้นสามารถไล่เวทมนต์ได้อย่างรวดเร็วและก็รุนแรงมากๆว่ากันว่าโซทัสของเธอนั้นรุนแรงที่สุดในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ซึ่งในการสอบจอมเวทชั้นที่หนึ่งที่เซเรียลงมาสัมภาษณ์เซเรียเองก็ยังยอมรับในความสามารถของเฟรุนว่าหากเฟรุนนั้นฝึกฝนไปมากกว่านี้เธอจะต้องเก่งมากๆแน่ๆเพราะครั้งแรกที่เจอกันเฟรุนสามารถมองออกว่าพลังเวทมานาของเซเรียนั้นมันไม่มั่นคงเพราะเธอกำลังซ่อนเวทมนต์ของเธออยู่ซึ่งความสามารถนี้ก็เป็นอะไรที่หายากมากๆเพราะขนาดนักเรียนของเซเรียหลายคนก็ยังไม่สามารถทำได้และบางคนก็มองว่าเป็นไปไม่ได้อีกต่างหาก เลนเนนนักเวทชั้นที่หนึ่งคนแรกและลูกศิษย์ของเซเรียในยุคปัจจุบันที่อายุมากที่สุดในการสอบจอมเวทชั้นหนึ่งครั้งแรกเขาได้เข้าสอบด้วยและเซเรียก็ต้องลงมาสัมภาษณ์เขาด้วยตัวเองก่อนที่จะได้รับเขานั้นเป็นลูกศิษย์และสั่งสอนเขาจนได้กลายเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงพลังและก็น่าเคารพซึ่งการต่อสู้กับแมทที่เมืองไว้เมื่อหลายปีก่อนตัวของเขาก็เป็นคนเสนอให้มีการปิดผนึกเมืองทองคำไว้เพื่อว่าในอนาคตจะหาวิธีแก้ไขคำสาปได้ซึ่งเซเรียก็ยอมฟังเขาโดยไม่เต็มใจ และจากที่เรามาเราอาจจะไม่เห็นความสามารถของเขาและความแข็งแกร่งของเขาเท่าไหร่นักแต่เซเรียเคยพูดว่าเลนเนนนั้นสามารถเอาชนะ FRIEREN ได้แถมเขาในก็ยังสามารถตรวจจับมานาของ FRIEREN เพราะมันไม่มั่นคงตั้งแต่แบบแรกที่เจอกันซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีใครทำได้แล้วในยุคปัจจุบันนี้และความสำเร็จอีกอย่างของเลนเนนก็คือการสร้างโกเลมสารพัดประโยชน์มาช่วยในการคุมสอบจอมเวทชั้นหนึ่งที่นอกจากจะปกป้องผู้สอบได้แล้วมันก็ยังสามารถใช้เวทฟื้นฟูของเทพธิดารักษาผู้เข้าสอบได้อีกด้วยซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการประสานเวทขั้นสูงมากๆนี่ยังไม่นับรวมที่ปู่แกเนี่ยเอาโกเลมยัดใส่ขวดอีกนะครับกลายเป็นลักยมเลยทีเดียวจะว่าไปปู่แกตอนหนุ่มนี่ก็หล่อใช้ย่อยเลยนะ แมทปราชญ์แห่งการทำลายล้างขึ้นชื่อว่าหนึ่งในปราชญ์แห่งการทำลายล้างทั้งเจ็ดเขาจะต้องแข็งแกร่งมามากแน่เขามีความสามารถทางด้านการต่อสู้แบบนักรบและก็เวทมนต์และการต่อสู้ของเขาทุกครั้งก็จะจบอย่างรวดเร็วทำให้เขานั้นเบื่อหน่ายกับการต่อสู้มากๆและนอกจากความสามารถสุดยอดของเขาที่ว่ามาแล้วสิ่งที่อันตรายอย่างหนึ่งของแมทก็คือมือของเขาที่มีคำสาปดิอาโกเซ่ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นทองคำซึ่งเซเรียเคยกล่าวว่าเวทมนต์ของเขานั้นมันสามารถทำให้ทวีปทางตอนเหนือกลายเป็นทองคำทั้งหมดในทันทีเลยก็ได้ถ้าหากเขาต้องการซึ่งนั่นก็นำไปสู่การปิดผนึกแมทและเมืองทองคำไม่ให้แพร่ออกไปสร้างความเสียหายภายนอกซึ่งถามว่าทำไมไม่ฆ่าเขานั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นไม่สามารถฆ่าเขาได้นั่นเองแต่สุดท้ายตัวเขาก็ถูกปราบลงด้วยฝีมือของ FRIEREN ที่ได้รับความร่วมมือจากเดนเคน สรัตมือขวาของจอมมารเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของปราชญ์แห่งการทำลายล้างแต่การมองเห็นอนาคต หนึ่งพัน ปีของเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้เปรียบในการวางแผนต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆถ้าหากว่าเขาไม่ได้สู้กับผู้กล้าทางแดนใต้จอมมารก็อาจจะยังไม่ตายและความสงบสุขอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นได้แต่ว่ากันว่าบางทีแล้วตัวของสลัดนั้นเขาอาจจะยังไม่ตายซึ่งความจริงจะเป็นยังไงก็ติดตามมังงะต่อไปครับ ฟัมเมจอมเวทที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเธอเป็นจอมเวทอัจฉริยะในหลายๆด้านมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์หลายๆแขนงความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการเมืองการปกครองของปีศาจและก็มนุษย์เป็นลูกศิษย์ของเซเรียและเป็นอาจารย์ของ FRIEREN เธอเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตระหว่างเอลฟ์สองคนในช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเธอเธอเป็นจอมเวทที่มีพลังเวทสูงมากๆและอาจจะมากกว่า FRIEREN ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ถ้าหากว่าเธอนั้นมีอายุยืนเหมือนกับเอลฟ์เธอคงจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งที่ยังเป็นปริศนาของฟังเมก็คือพลังในการทำนายครับเธอที่ทำนายแม่นมากๆอย่างกับว่ารู้อนาคตทั้งเรื่องโลกเวทมนต์และก็เรื่องของลูกศิษย์ของเธอครับว่าลูกศิษย์ของเธอนั้นจะได้เจอกับอะไรและมันก็ถูกต้องเสมอและการที่เธอได้รับยกย่องให้เป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่มันก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วครับเพราะตัวของเธอนั้นทำให้ราชสำนักยอมรับการฝึกเวทมนต์ให้เป็นศาสตร์ของมนุษย์ถ้าหากไม่มีเธอป่านนี้มนุษย์คงไม่ได้มีการพัฒนาเวทและต่อกรกับปีศาจแน่ๆและสมาคมจอมเวทเองก็คงจะไม่เกิดขึ้น FRIEREN แห่งการจากลาจอมเวทคนสุดท้ายถ้าเป็นเอลที่ทรงพลังอยู่แล้วตั้งแต่ที่ยังไม่ได้พบกับฟัมเมแต่ว่าเธอก็อาจจะตายไปแล้วหากไม่ได้เจอกับฟัมเมเช่นกันแต่หลังจากที่เธอนั้นได้รับการสั่งสอนจากฟัมเมมันก็ทำให้เธอนั้นได้ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาตามคำสั่งสอนของอาจารย์โดยเฉพาะการกดพลังเวทไปทำให้เธอแข็งแกร่งมากๆแต่จากการที่เธอนั้นอยู่คนเดียวเป็นเวลานานมันก็ทำให้เธอนั้นไม่คิดที่จะทำอะไรไม่ออกไปเจอโลกภายนอกหรือยุ่งเกี่ยวกับใครจนกระทั่งเธอนั้นได้พบกับฮีเมลและได้เดินทางด้วยกันออกปราบจอมมารด้วยกันทัศนคติกิจวัตรประจำวันและงานอดิเรกของเธอมันก็ได้เปลี่ยนไปจากเอลที่ไม่สนโลกไม่อยากจะออกไปไหนก็เริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาเวทมนต์ใหม่ๆเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่เธอรักจนทำให้เธอนั้นกลายเป็นหนึ่งในคลังเวทเคลื่อนที่และจากการสะสมและก็ฝึกฝนด้านเวทมนต์มันก็ทำให้เธอได้แข็งแกร่งมากๆแต่อาจจะแข็งแกร่งกว่านี้หากเธอนั้นฝึกฝนด้านเวทมนต์ด้านอื่นนอกจากการกดพลังอย่างที่เซเลียพูดไว้แต่ถึงกระนั้นเธอก็ทะลุไปถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์ได้แล้วแม้ว่าเราจะไม่เห็นเธอใช้แต่ร่างโคลนของ FRIEREN ก็ได้แสดงให้เราดูครับว่าจุดสูงสุดของเวทมนต์นั้นมันสุดยอดแค่ไหนซึ่งจากปากของ FRIEREN เธอเคยบอกว่าเวทมนต์นั้นคือพลังของจินตนาการนั่นแปลว่าเมื่อเธอใช้พลังจุดสูงสุดของเวทมนต์มันจะทำให้เธอนั้นดึงจินตนาการทุกอย่างออกมาใช้กับเวทมนต์ได้ปรับเปลี่ยนลักษณะรูปลักษณ์ของเวทมนต์ผสมผสานกันอย่างลงตัวตัวอย่างเช่นตอนที่ร่างโคลนของ FRIEREN ทำให้ตัวของเฟดุนนั้นกระเด็นออกไปโดยที่เธอนั้นไม่ได้ไล่เวทมนต์มันก็เหมือนกับการใช้เวทมนต์ในการยกสิ่งของต่างๆแต่เพิ่มแรงผลักดันเข้าไปทำให้ร่างของเฟรุนนั้นถูกดีดไปกระแทกกับผนังเห็นแค่นี้เนี่ยมันก็สุดยอดมากๆเลยครับไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเธอใช้พลังแบบนี้ตลอดมันจะเป็นยังไงและนอกจากด้านเวทมนต์แล้ว FRIEREN ก็ยังมีความสามารถในการวิเคราะห์เวทมนต์ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเธอสามารถวิเคราะห์ได้มนต์ด้วยความเร็วที่สูงมากๆและทำลายผลของมันได้อย่างชิวๆเหมือนกับเวทมนต์ชั้นสูงนั้นเป็นแค่เวทมนต์เด็กเล่น เซเรีย เอลที่อาจจะมีอายุมากที่สุดในเรื่องและก็เป็นคลังเวทมนต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตัวของเธอนั้นอยู่มานานมากๆอาจจะนานมาตั้งแต่ยุคบรรพกาลเลยก็ว่าได้ทำให้เธอนั้นมีศาสตร์ความรู้ต่างๆและพลังที่มหาศาลเพราะเธอนั้นไม่เคยหยุดฝึกฝนตัวเองเลยแต่ว่าตัวของเธอกลับไม่เคยจินตนาการถึงยุคสมัยแห่งความสงบสุขมันก็เลยทำให้เธอนั้นไม่มีกระจิตกระใจที่จะออกไปปราบจอมมารเหมือนกับคนอื่นๆแต่แล้วชีวิตของเธอมันก็เปลี่ยนไปหลังจากที่เธอนั้นได้รับเลี้ยงเด็กสาวผมส้มคนหนึ่งจนกลายเป็นจอมเวทแห่งมนุษยชาติจากการที่เซเรียนั่งเบื่อๆเฉยๆก็ได้กลายเป็นผู้ที่ต้องแบกภาระต่อจากลูกศิษย์ของเธอโดยการเป็นผู้อาวุโสผู้ก่อตั้งสมาคมจอมเวทหรือเปล่าวะเขาเรียกงี้หรือเปล่าวะเอาเป็นว่าเธอคือ ซี อี โอ คนใหม่ของสมาคมจอมเวทละกันดูแลสมาคมจอมเวทต่อจากลูกศิษย์ของเธออย่างฟังเมและมันก็ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆขึ้นในสังคมมนุษย์และตัวของเซเรียก็เป็นตัวแปรในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการต่อสู้ของปีศาจและก็มนุษย์โดยที่เธอนั้นแทบไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้เลยแม้ว่าตัวของเธอนั้นจะทำอะไรทุกอย่างในอย่างง่ายดายก็ตามแต่ผมก็ไม่แปลกใจเหมือนกันเพราะการอยู่มานานนั้นก็คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่าการรับลูกศิษย์มาเลี้ยงแบบซินเดอเรลล่าทำเหมือนไม่รักแต่จริงๆในก็รักสุดใจกลายไปเอลใจร้ายปากดีไปซะงั้น อันดับพิเศษโอ้โห อันดับนี้เนี่ยต้องบอกว่าประทับใจผมมาก ภาพที่เขาถอดผ้าคลุมต่อยหน้าก็ยังตาตึงใจอยู่เลยครับ นั่นก็คือเดนเคนนั่นเอง ด้วยความที่เขานั้นเป็นขุนนาง เป็นจอมเวทของราชสำนัก เขาเนี่ยก็ต้องมีการฝึกฝนเวทมนต์เป็นเวลายาวนาน บวกกับประสบการณ์ชีวิต มันก็ทำให้เขานั้นมีความสามารถมากๆ เราก็เลยไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเขานั้นแข็งแกร่งแถมปู่แกเนี่ยก็ยังกล้าเผชิญหน้ากับจอมเวทที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองหลายเท่า นั่นก็คือฟรีเรน แม้ว่าปู่แกจะแพ้ก็เถอะ แต่ถึงกระนั้นปู่แกนั่นก็เป็นตัวแปรสำคัญในการเอาชนะแมทปานในการทำลายล้างที่มีเวทคำสาปที่เปลี่ยนให้ทุกอย่างนั้นกลายเป็นทองคำซึ่งมันก็จะเป็นการเดินทางของฟรีเรนต่อจากอนิเมะครับ นั่นก็เลยทำให้ปู่แกเนี่ยมาติดอยู่ในอันดับพิเศษในใจของผมตอนแรกเราคิดว่าปู่แกจะมาเป็นตัวร้าย แต่สุดท้ายก็ได้กลายเป็นคุณปู่และคุณพ่อใจดีที่มีลูกและก็หลานต่างสายเลือดอย่างละคนปู่แกนี่โคตรเอ็นดูลอเฟนเลยจะบอกให้ และนี่ก็คือสิบอันดับบวกพิเศษอันดับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องฟรีเรนและก็จอมเวทในดวงใจผมครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ หากผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ชอบเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากพูดคำใดผิดพลาดไป ผู้ชมเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็น แจ้งเตือนผมไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับ และก็ผมเนี่ยก็มีระบบสมาชิกและ เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมต้องเตรียมตัวในการทำเพื่อตัวเองสักหน่อยสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ